น้ำในเขื่อนลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมามีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดหกสอง ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเกินความจุกักเก็บ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรโดยมวลน้ำได้ล้นสปิลเวย์ปากกระโถนราว หกสิบ เซนติเมตรต้องยกบานระบายน้ำฉุกเฉินขึ้นหนึ่งบานที่ระดับ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรซึ่งถือว่ามวลน้ำได้ล้นสปิลเวย์เป็นรอบที่สองของปีนี้เนื่องจากมีฝนตกหนักบนเทือกเขาทำให้เกิดน้ำฝนสะสมจำนวนมากบนพื้นที่ต้นน้ำลำพระเพลิงก่อนจะไหลหลากเข้าสู่ที่เขื่อนลำพระเพลิง ทางเขื่อนได้ระบายน้ำล้นลงสู่คลองธรรมชาติลำน้ำสาขาลำพระเพลิงนะครับและคลองชลประทานแต่ด้วยมวลน้ำจำนวนมากจึงมีบางช่วงที่ไหลเอ่อล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมพื้นที่ริมลำน้ำก่อนจะท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนและยังทำให้ถนนสายเลียบคลองส่งน้ำชลประทานหน้าการประปาปักธงชัยมีน้ำเอ่อท่วมผิวจราจร และที่บริเวณสะพานบ้านสแกงามสะพานบ้านปลายดาบสะพานบ้านโคกสะอาดและสะพานบ้านทุ่งเอื้องอำเภอปักธงชัยก็พบว่าระดับน้ำกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านในละแวกก็ต้องอพยพขนย้ายเข้าของนะครับหนีน้ำกัน ส่วนที่อำเภอวังน้ำเขียวพบว่ามวลน้ำจากที่อุทยานแห่งชาติทับลานที่เชื่อมต่อจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ได้ไหลหลากลงมาในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับโดยเขื่อนขนาดกลางในพื้นที่ได้แก่เขื่อนสันกำแพงเขื่อนลำเชียงสารและเขื่อนบะอีแตนที่อำเภอวังน้ำเขียวก็พบว่าปริมาณเกินความจุกักเก็บทั้งสามเขื่อนเนื่องจากพายุโมลาเบทำให้มีฝนตกหนักนานกว่าสามชั่วโมงในพื้นที่ช่วงที่ผ่านมา จึงมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรน้ำฝนจึงไหลเข้าเขื่อนจำนวนมาก ขณะเดียวกันนะครับมวลน้ำก็ไหลหลากตามเส้นทางน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่บ้านสวนห้อมที่ตำบลวังน้ำเขียวและที่บ้านอุดมทรัพย์พัฒนาตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวส่งผลให้ถนนขาดคอสะพานชำรุดพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนได้รับความเสียหายจิตอาสาตำรวจทางหลวงร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวและผู้นำชุมชนก็เข้าไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านโดยเร็วนะครับทั้งช่วยย้ายปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงและนำน้ำดื่มสะอาดรวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมเป็นการเร่งด่วน ซึ่งมวลน้ำจากตำบลอุดมทรัพย์จะไหลลงไปที่ตำบลสแกราชชาวบ้านจึงเตรียมขนย้ายของขึ้นที่สูงแล้วเพื่อป้องกันทรัพย์สินเสียหายครับ